ตอนนี้เราทำขอบหมวกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาขึ้นตัวหมวกนะคะ เราจะทำตัวหมวก ประมาณ 20 แถว นะคะ ตอนนี้เราจะเปลี่ยนลายแล้ว ที่ผ่านมาตอนทำขอบหมวกนะคะ ลายมันจะโปร่ง ก็จะ ทำ1แถวก็คือ1รอบ แล้วเราก็เกี่ยวไหมเลยใช่ไหมคะ แต่พอทำตัวหมวก เนื่องจากว่าผู้ป่วยมะเร็งเนี่ย หมวกของเขาเนี่ยเราไม่อยากที่จะให้มีช่องว่างเยอะ ใน1ชั้นเนี่ยนะคะ เราจะพันทั้งหมด2รอบก่อน แล้วเราค่อยทำ ชั้นเดียวอีกชั้นหนึ่งข้างบน แล้วเราค่อยเกี่ยวนะคะเดี๋ยวลองทำด้วยกันไปพร้อมกันนะคะ ตอนนี้เรามี ชั้นหนึ่งแล้วนะคะ เราจะพันไหมเพิ่ม อีกชั้นหนึ่ง พัน เริ่มพันนะคะ พันไปเรื่อยๆ พันให้พอดีพอดีไม่ตึงเกินไปนะคะ ถ้าตึงแล้วเดี๋ยวมันจะเกี่ยวยาก ให้มันหย่อนๆนิดนึง พอเราพันมา ครบ นะคะ หลักสุดท้ายแล้ว ตรงนี้ ก็ ล็อกไว้ก่อนก็ได้นะ เสร็จแล้วเราก็ผลักไหมลงมานะคะ 1ชั้นเราจะทำ2รอบเนาะ นี่นะคะ ต่อไปเราก็ยังไม่เกี่ยวไหมนะ มี2อัน มี2เส้นแล้ว แต่ยังไม่เกี่ยวไหม เราพันเพิ่มอีกรอบนึงนะคะ พันไปเรื่อยๆ อีก1รอบ ลายนี้มันจะช่วยลดช่องว่างระหว่าง บล็อกได้นะคะ ธรรมชาติของ บล็อกวงกลมเนี่ยเวลาถักหมวกแล้ว มันจะมีช่องว่างระหว่างบล็อกตรงนี้ ถ้าเราถัก เพิ่มชั้นให้เขา มันก็จะช่วยปิดช่องว่างตรงนี้ได้ ระดับหนึ่งนะ ทีนี้ ถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ แบบนี้เนาะ เราก็จะเริ่มเกี่ยวใหม่นะคะ เราจะเกี่ยวที่2เส้นล่าง นะคะ ควักผ่าน1เส้นบนอ้อมหลักไป แบบนี้นะคะเราล็อกไหมหลักสุดท้ายแล้ว แล้วก็จะเริ่มทำ เกี่ยวไหม2เส้นล่างนะคะ อ้อมผ่าน1เส้นบน ไปเรื่อยๆ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราทำจนครบ ถ้าเกิดว่าใช้ ไหม เส้นใหญ่นะคะ บางทีไหมมันแตก ก็ใจเย็นๆค่อยๆเกี่ยวนะคะ ให้ครบ ทั้งเส้นก่อนแล้วค่อยอ้อม คล้องหมุดไปนะคะ ถ้าเราพันไหมได้ไม่แน่นเกินไปพอดีพอดี เวลาที่เราเกี่ยวไหมข้ามหมุดเนี่ย มันก็จะไม่ตึงมาก จะทำให้เราทำงานง่ายนะคะ แล้วก็ เส้นไหมมันก็จะดูไม่ตึงเกินไปด้วย หมวกที่ได้จากการถักบล็อกวงกลมแบบนี้มันก็จะมีความยืดหยุ่นนะคะ นิ่มแล้วมันก็ยืดขยายได้ ใส่แล้วมันก็จะสบาย สบายกว่า หมวกที่บางทีถักด้วยโครเชต์นะคะ เนื้องานมันจะแน่น แล้วก็งานบางทีอาจจะแข็ง เราก็ต้อง เลือกจากไหมด้วยนิดนึงนะคะ ตอนนี้เรา ถักมาครบรอบแล้วนะคะ ก็เลื่อน ผลักไหมลง แล้วก็จะ เริ่มรอบใหม่นะคะ ทุกครั้งนะคะ เราก็จะทำ2ชั้นก่อน พอ ครบ2ชั้นแล้วนะคะ เราก็ผลักเลื่อนไหมลง ไปข้างล่าง แล้วเราก็ เริ่ม พันอีกรอบนึงนะคะ เป็นชั้นบนนะคะ มันจะแยกจากกันแบบนี้ นะคะ ตอนเกี่ยวก็คือเกี่ยว2เส้นล่าง ขึ้นมาผ่านข้างบนไป แบบนี้นะคะ เกี่ยว2เส้นล่าง เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวขอพันก่อนนะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆประมาณ20ชั้นค่ะทุกๆการเกี่ยวไหม ที่เราเกี่ยวไหมแบบนี้นะเกี่ยวไหมขึ้นมานะคะก็คือจะเป็น1ชั้น เราจะทำแบบนี้ไปทั้งหมด20ชั้น นะคะแล้วเดี๋ยวเรามา ดู วิธีจบงานกันทำ20ชั้นเดี๋ยวเราก็จะได้หมวกแล้วค่ะ โอเคค่ะ